สบายดีพวกนี้พี่น้อง มื้อนี้มาเล่นบ้านยามาเล่นกับสายปาน มากับลุงต่อเนาะที่เดือลุงต่อมาอะ ก็คือเฮาเฮ็ดเค้กกินเนาะปานอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเดี๋ยวเอื้อยบ่ให้เล่นนำ มาถ่ายคลิปพี่
เอาชั่ว กินบ่
เอาชิมกับเอาชิมสบายดีนะสบายดี
สวัสดี
สบายดีป่าดูสบายดีดีดี อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ก็สั่งเอื้อยเห็นไหม สบายดีป่ะ สบายดี เมื่อนี้เฮาก็มาเด่นบ้านย่าหั่นนะ ย่าก็อยู่พูนพวกเขาเด่นยินสายพี่เนาะ โอ๊ย ตาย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  คือ เจ้าน้อยก็ไปเก็บบักเขือเดี๋ยวไปกินบักเขือเนาะพี่เนาะ ปานนะพี่ปาน
พูดมาคืออยู่ไปน้ำหนองปกติหนองจ้ะ
ใส่เกลือกันติ ก็คือเราจะไปเก็บบักเขือเนาะ ใส่เกลือไปน้ำเนาะเกลือเยื่อนไอ้นี่โอ้โห ปวดแบบพู ดีไป มา ไปเก็บบักเขือไปเอาเกลือกันนะ ก็คือจะไป นะพี่น้อง เอาเกลือก่อน
โอ้ยถ่ายคลิปเองใช่เด็นะ
ไปเก็บบักเขือ
เอาเครื่องใส่ ฮะ
เดี๋ยวพูน นี่เพื่อน
คือรีดที่กล่องฮะ
ก็คือ นี่นะ ยังนะ ปะ เจ๋ง ปะ ก็คือเขาไปเก็บบักเขือให้พ่อนะพี่น้อง
แม่จะไปใส่
ตอนนั้นถ่ายคลิปเองอยู่หน้านะคนกดไลค์อะเนาะ เขาก็จะ
แม่จะไปใส่
อุ้ม เขานำนะ ก็คือ เขาเขาจุบเขาแล้วจะเอาขนมมาผาเขา
ไปเที่ยวทางนั่งนะ
นะ เก็บบักเขือทางใด โอ้นี่ดิ เห็นแล้วบักเขือพี่น้อง ปานหน่วยซุกบ่เอาเด้อนี่ได้เนี่ยหน่วยเพียนี่เก็บเอามาใส่กระตา เก็บได้ต้องหมาเนาะพี่น้อง เก็บใส่ได้ต้องหมา ต้นอีกอันนึงต้นอันนึงเอ้ย ไปจะบังตักเดิมมันอยู่ด้วยน้ำ โอ้ยอีป่านี่เลย เฮ็ดได้ขี้ดินมาให้เอื้อยกิน ปานบ่ใส่ตัวนี้บ่ใส่ ใส่อาซีนบ่ เอ้ยยังบางหนึ่งปานยังมาสอง
นี่
ฮะ
หนึ่งวันนี้
แกคือ
เจ้าก็ให้น้องเก็บที่แต่ก็เป็นตากล่องให้น้อง บ่คืออีหยังไอ้ เจ้าก็ให้น้องเก็บแล้วเจ้าก็เป็นตากล่องให้น้องให้ เนาะ
เจ็บ
เจ้าสิเก็บอีกเอาไปไป
เอามาหนึ่ง
พอแล้วลูกมันอ่อนได้ก็อย่าเอา อีหยังอันนี้
เอามาง่ายค่ะ
ป้าสองเอ้ยน้องพากันมาเก็บบักเขือบาด
โอ้มาง่ายเลยตัวนี้โอ้มาง่ายครับตัวนี้ นะ
เออ
นี่
เดี๋ยวเอาแต่มาง่ายๆมาน้อยๆบ่เอา
เลยโอ้มาง่ายๆเลย ต้นนี้มันมีมาเลยนี่
เอามาใส่กระตา
ให้น้องใส่จะเป็นคนเก็บ
นะไปไปไป ไปไป โอ้หน่วยฮะก็มีเฮ้ย
ได้ก็ไม่
ไปกันไปกันโอ้ไปทางหน้าไปทางหน้า
ได้
โอ้ โอ้ทางฮะก็มีเฮ้ย โอ้ย่างไปหลอบหน้านะ
ทำ
ไง ไปทางหาดีกว่าปานบนลงมา ไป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 ทางหาไปทางหา ไปไป ไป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 โอ้ เอ้ยปานปานอย่าเห็ดเอื่อยเลย เกิดตกห้องใต้คนเดียวเลย ไปยังไงเอื่อยนะ มายังไงคือ แม่ซื้อบังกะตา บังตกไหหน้าเด้อ เด็ดนะ
หยาดบักเขือกันเก็บบ่ผู้
เอาไป
เออไปขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นตัวเทิงผู้มันสิดก
เอาโฟนนี่เด้อ ไปไป
โคมกันเตือบักเขือโอ้ตาย
มันจะวางยังไงให้ตก
ไปพาน้องขึ้นซอยเทิงผู้ไว้มันสิตกนี่ ไปขึ้นพื้นขึ้นเทิงขึ้น
แม่โอ้ย
เก็บเอาตัวนะ
เปียก
หยาดกันเก็บบักเขือ นี่ เปียกอะ มาไหลบอน้องคิง
ไป
ไปขึ้นพ่อค่ะ
นี่เด้ นั่งมึง
เก็บเอา
ขึ้นขึ้นขึ้น
บอตัวนั้นมันหน่อยเอาตัวใหญ่ๆค่ะ
ขึ้น
ไปป้าน พูดต้นนะ
โอ้ย น้ำน้ำน้ำ น่ะ มะเขือ ก่อนหนึ่งค่ะ นัว นัวนี่ นัว อันนี้ไหม แม่มาซุกบ่เอาว่ะ
โอ้ย บอลูกๆมันมางหน่อยมางนั่นเอา ไปถือผู้ต้นนั่น
มัว โอ้ โหมากได้ไอ้ตัวนี้ โอ้ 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 นี่ค่ะ อันปัน เอามา ที่ไรเด็ดแบบนี้ โอ้ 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 ได้เคียงเอาตามมาเอามา เอา ไป ไป นี่มาก่อนหนึ่ง เอามา ไป
เบิดแล้วพี่มาเบื้องพี่
วัดแล้วเอามากันนี่น้ำ
บ่เอาบ่เอาไป พูนอยู่เบื้องพูนลูกพู ไปอยู่ไสปานมะเขืออยู่ไสพูน
ไป
อยู่ไสไปพาไป พาเอ๋ยคิงไป
เอาบ่บอกพริกนะ
บ่ลูก
โอ้หมอป่านเจ็บเพหน่อยหน่อย
อีหยังก็ลูกไสปานจะเบายัง ฮะ
เดินไปดู โอ้นั่งเด่นดิ
แม่
แค่นี้คนม้วน
จะปะอีกมือคืออีก จะปะ
โอ้เรือปลากัน
จะปลาอีกแล้ว ปลาลายเลย
ปะขดา
ฮะ อีหยังก็ พอแล้ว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 มันอิ่มแล้วมันอิ่มมันอิ่ม พอแล้วลูกพอแล้วไปเก็บมะเขือไป พอมันห่มนี่พี่มะเขืออู้ต้นนี่ลายไว้มะเขือเฮ้ยเอาไผ่สิท่านไผ่สิท่าน
โอ้ เสือ
พูนเบื้องนั่นเบื้องนั่น
โอ้โอ้ เคียงคาคณะและเคียงคาคณะ
เออคิงถาน้องแน่เอากระตามาใส่น้ำหนองไว้
โอ้พาไปเอาอันนี้ไปเมียนแดวคนกับมะเขือปลาได้ไหมนี่
พอแล้วเปลือปลาบ่พ่อลูกมันอิ่มเด้อ
โดยอิ่มแล้ว
เออน้องว่ามันอิ่มแล้วเห็นบ่เอาเก็บมะเขือไว้ฝ่าเมื่อ
ยิ้ม ยิ้มว่ะ
โอ้ยบ่ซาเส้นหมูให้
ด้วยกัน
ไปเมื่อบัดนี้ไปให้แม่เบิ่ง ถือกระตาถือกระตา ไปหูออกทางนั้นลูก พี่สายปาน ออกทางนี้ลูก ไป พูดพูด พูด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 
เออใช่เอาผิด ไปเก็บกับไฟป่าน มาดิ
แต่คนเก่งๆ
มา อะไร แม่แต่เก็บมะเขือ
โอ้จะเกี่ยวกับไฟเด้อ
ตัวอะไรใส่ผิด
หยาดกันเก็บปะเกลือใส่กระโคมข้อกันลง
โอ้เก่งเฮ้ยลูกสาวไปให้แม่ใหญ่ไป
ให้แม่ใหญ่ไป
เก่งเก่งเก่งไปให้แม่ใหญ่เบิ่งไปหูแม่ใหญ่ไปไปไปกันใหญ่
มาพี่
ไป โอ้ยแต่เนาะมีแต่บางก็มาเฮ้ย
อันนั้นจะมาตาสะออนเต็มต้น
สายปานใช่ป่ะ ปานคือสิมาเฮ็ดคือเล็กน้อยว่าสิว่าอายุ
เอา
อันนี้
โดยโอ้ยไผลูกไปเก็บ
เขายังไปเก็บมะเขือ
แม่นสมอลูก
เลย
ค่ะแล้วไปเก็บกับไผ่ลูก
ใครเก่งกว่ากัน
ไผ่เก่ง
เก็บแม่เอือคิงเก็บเอือคิง
แม่
แม่เอ้ย
โอ้สบายดี
เก่งเลย
ที่ป่าเลย
เลยสองเถื่อละสบายดี เก็บมะเขือมากินพี่น้องป้าดลายแห่งอีดี
นะนุ้ย
เอามาปิดคลิปมาปิดคลิปอันนี้มาสายปานน้ำคิง
ไปไปไปสบายดี
คิงเอ้ย
ไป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 ปิดคลิปก่อน
มาปิดคลิปมาจังไดปิดคลิปมาจังได อ่ะยืนเที่ยงกันลูก
ยืนเที่ยงกันมายืนเที่ยงกัน
ยืนเที่ยงกันมาจังไดแม่บอก มาพี่สายปาน
มาพี่
ปานเอ้ย พี่มายืนน้ำหนองดะโอ้มันสีนั่งอยู่นี่มา
เออ
ปิดคลิปมาจังไดอ่ะนั่งนี่
เอาถิ่มเนาะข้างหน้าถิ่มเนาะ
ผากปลาลุงกดไลค์กดแชร์
ฝากป่าดุงกดไลค์กดแชร์
ถูน้ำลูก ถูน้ำ
ฝากป่าดุงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องน้ำขิงกับสายปานในเด้
คือว่าอีปาน แอะว่าคือเห็ดคือเด็กน้อยนี่ว่าสิว่าถูอยู่ ประเด็นอีปาน
โ
อ
ที่น้ำกินอย่างมา
ดยพอกัน EP นะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายสายปานบ๊ายบายดุ สายเบาเบิ้งอีดาเบาเป็นบ่ ปิดคลิปไหมวะ
บ่เป็น
ฮะน้องเบาเบิ้งไปยังสิบ่เป็นพักปลาลุงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สายปานในเด้อเบาลูก บ๊ายบาย เน่ อารมณ์บ่จอย
อารมณ์บ่ดี